สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับพี่โรบี้กับซ่อง Double God นะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็มีของรางวัลมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับทุกคน สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับผมโค้ดสกินปืนไอเทมแล้วก็บัตร Garena แล้วก็เพชรฟรีนะครับทุกคน โค้ดสกินปืนก็เป็นโค้ดที่สามารถลุ้นถาวรนะครับ ก่อนที่เราจะมาแจกของรางวัลกันเนี่ยผมขอมากดรับกิจกรรมกันก่อนนะครับผมไอตัวนี้ก็เราก็สามารถกดจองได้นะครับผม จนถึงอ่าวันที่ ยี่สิบ นะครับทุกคนก็สามารถ อ่ากดรับได้นะครับคน ตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเดตใหม่อะไรใหม่นะครับผมให้เรามากดรับเอาโทเค็นตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะไปแลกของรางวัลนะครับผม ของรางวัลก็มีเยอะมากให้เลือกเอานะครับผมเราสามารถแลกเอาได้เลยนะครับผม นี่ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดชุดตัวละครหรือว่า อ่า skin ไนวอลนะครับผม ต่างๆนี่นะครับผมมีเยอะมากเลยนะ มีหัวตัวซางด้วยมีหัวสลาบด้วยนะครับผม น่าจะสวยนะดูเลย อันนี้ก็ให้เราสามารถเล่นเอานะครับผมลงเล่น กับเพื่อนหนึ่งรอบนะครับผม กำจัดศัตรูนะครับห้าคนลงเล่นสามสิบนาทีเล่นหกสิบนาทีนะครับผมก็ได้รับ อย่างละหนึ่งไปนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำง่ายมากนะครับผมที่ใครทุกคนสามารถทำได้นะครับผม สำหรับใครที่ใครใครใส่โค้ดไม่เป็นนะครับผมก็กดมาตรงที่ประกาศแล้วก็กดลงมาที่แรกโค้ดไอเทมแล้วก็กดเข้าไปนะครับผม ล็อกอิน ไอ ดี ตัวเองเข้าไปนะครับผมแล้วเราก็จะเห็น ยู ไอ ดี นะครับด้านล่างก็จะเป็นที่ ใส่โค้ดไอเทมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาแจกโค้ดไอเทมนะผมมีบัตร Garena จำนวนหนึ่งใบมาแจกให้นะครับผม ทุกคนสามารถเติมเอาสุ่มเพชรนะครับผมตั้งแต่ร้อยกว่าเพชรถึงสี่ร้อยกว่าเพชรนะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบัตร Garena สามารถใส่ได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับผม อ่าสำหรับใครที่มาซาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม อ่าสำหรับใครที่ใส่ได้ก็อย่าลืมมา มาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมใครที่มาซาก็ทำตามที่บอก เลยนะครับผมที่สำคัญก็ดูคลิปให้จบด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจอะไรทุกอย่างนะครับทุกคนที่มันเป็นตัวเลขนี้มันก็คือบัตร Garena นะครับทุกคนจำนวนหนึ่งใบ สำหรับใครที่มาซาก็อย่าลืมทำตามที่บอกด้วยนะครับผม นี่นะครับทุกคนเอาไปใส่เอาเลยนะครับผมสามารถใส่ได้หนึ่งคนเท่านั้น นะครับส่วนโค้ดไอเทมนะครับผมจะแจกในคลิปหน้านะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย